ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่รายการ DZN หรือ DarkZiNize กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเซิร์ฟฝรั่งกันนะครับ
เออ
ก็มาเล่น อี พี หนึ่ง กันเลยนะฮะ หลังจากที่นัดกันไว้แล้วนะครับว่าจะมาเล่น อี พี หนึ่ง แบบเต็มตัวนะครับ สาม สอง หนึ่ง อียาชิชา
เออ
เป็น โอ้ กูเป็น
โอ้ผมได้เป็นชาวล็อกแล้วครับจังหวะนี้
มึงรู้ป่ะ มึงรู้ป่ะกูเป็นอะไร ให้ทาย
เป็นไร
เป็นรั้ว ชิดเด
ผมเป็นชาวล็อกครับ
เฮ้อ ไม่ได้แดกกูหรอก
บอกเป็นไร
เป็นไร อ่า จะบอกว่าผมมาอยู่กับอีกคนแล้วนะฮะ อยู่กับ เอ่อ อะไรวะ โซดานะครับ
สดาล็อกฟ้าครับ
ครับ
ใครมาตรงนี้วะเนี่ย
แต่อยากไปเล่นของเซิร์ฟพี่แท็กว่ะ ไอเซิร์ฟไอเนี่ย เซิร์ฟอะไรวะ
ทำไมครับ
ไม่ใช่ที่พี่แท็กเขาอัดอะ
ไม่ครับ
แม่งสามารถแปลงเป็นหมูก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ โคตรดีเลย
อ๋อไฮพิกเซลใช่ไหมใช่ไหม
เออ นั่นแหละแล้วกูเข้าไปเล่นไม่ได้ โคตรเสียดายเลย
เฮ้ยไม่ผ่านผมไปได้ไงเฮ้ยไอเวรเลย
เฮ้ยแม่งก็ผ่านกู <laughs> ไม่มีใครรู้เรื่อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
เออ รถอ่ะ
ไปแล้ว วิ่งมา กูไปแล้ว โอ้โหเลยตั้งสิบเอ็ดคนแม่งจะเยอะไปไหนวะ เอาผ่านเดี๋ยวผ่านกูไปหมดเลย เวียนโซดาวิ่งผ่านหน้าก็โดนเลย มึงจะรีบไปไหนกัน อย่ารีบสิ
อย่าให้มีธนูนะ
มีธนูแล้วไหมอ่ะ
จะได้ฆ่า
ก็ฆ่าไปสิ
ไม่ยิง จะยิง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 เลย
ธนูมันเกี่ยวไหมนะ โอ๊ยโอ๊ยจะตีกู จะตีกู จะตีกู อ้ายวิ่งแล้ว อ้าย
เฮ้ยข้างข้างหน้าช่วยตีกันหน่อยดิเฮ้ย
วิ่ง ดีไม่มีใครตี โอ้ ตาย ละลาย โอ้ย เหลือซีกแปด หายแปดนะครับ สุดยอดกันเลยทีเดียวนะฮะ
แปดแปดเท่าไหร่ วิพี่วินแปดแปดเท่าไหร่
โอ้ แปดห้าสี่สี่แปดหกสี่แปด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 หกสิบสี่ เออ แปดแปดหกสิบสี่ ทำไมล่ะ
ไม่ใช่
สิบหก นาไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ใช่
เออ อะไรล่ะครับ
ว่าเท่าไหร่ แปดแปด
แปดแปด
ก็ไม่มีบวกอ่ะ
เอา บ้านกูแปดแปดติดกันเขาเรียกว่าคูณ มึงบ้าเปล่า
นะแต่ผมไม่ได้ผมไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
ก็บ้านกูเรียกเงี้ย มีปัญหาปะ
มี ตอบนะ
แล้วแต่มึง เอ้ยแม่งไม่มีใครรู้จริงๆหรอว่ากูซ่อนตรงไหน แต่แม่ง อี พี หนึ่งนี่เท่ากับหนึ่งตอนเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งด่านเลยนะครับ <laughs> ฟิน ฟินเนี่ยไอ้อะไรอะที่ผมเป็นเนี่ยก็คือ
ไอเวอร์ดิมานี่
เอออย่าไปบอกใครนะครับ คุณอยากรู้คุณก็ไปแปลเอาเองนะครับ ว่ามันเป็นอะไร ช่องบนเนี่ยแหละฮะ โอ้โห
เป็น
ไม่บอกเว้ย
รู้แล้วฮะเป็นไร
อะไร
ตำราหา มาเอ๊ะไม่ใช่อ่า เออรั้ว
อะไรมึงบ้าเปล่าไม่ใช่รั้ว
ใช่ปะวะ
กูแม่งมีพยามีกี่ตัววะ มีให้ทะไม่ให้ให้เดาอ่ะ มีแปดไอ้มีห้าถึงสิบตัว มึงก็เดาเอาแล้วกันว่ากูมีกี่พยางค์
ห้าสิบตัว นั่นผมจะผมผมเดาได้เลย
อะไร
ต้องมากกว่าห้า
อืม นั่นแหละ
มากกว่าห้าตัว
ห้าถึงสิบตัวให้เลยนะ
อืมสิบตัวเหรอ เออ
โอ้ย
ห้าสิบตัว
โซดาเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำกันนะเดี๋ยวกูกลับมา
มันอยู่ไหนวะ
เนี่ยกูก็วิ่งหนีอยู่เนี่ย ไม่มีใครตีกูได้เลยเหรอวะ เป็นไงกูเป็นเบสล็อกทนทานเว้ย
อืมในที่สุดก็บอกมา เจอแล้ว บนโน่นเลย
ไหนวะ เอาแม่งเจอกูแล้วชิบหายแล้ว โอ้โห วิ่งแป๊บ
เฮ้ยหาทางลง
โอ้ไม่ดักตีกูเต็มเลยว่าถ้ากูพลาดนิดเดียวนี้กูตายแน่ๆเลยเนี่ย ตีนหลายตีนเลยเนี่ย
พี่จะลงไปทำไมอ่ะ
โอ้ยจะถึงหนึ่ง อี พี ป่าวะ ชิบหายละ โอ้แม่ง player เต็มเซิร์ฟเลยชุดเด้ โอ้โหซีกมีสิบสี่คนไฮมีสองคน กูไล่ไล่ไล่หาไฮแป๊บ
ผมเจอละ
เจออะไร
เบ็ดล็อก
<laughs> กูตายไปนานแล้ว <laughs> กูวิ่งอยู่เนี่ย
เอ้าเหรอ จะเหมือนพี่ตายเลย
มึงหาไอ้คนหนึ่งให้เจอแม่งโคตรเก่งเลยยังแม่งแอบอยู่ไหนวะ
อืมแต่โคตรเก่งเลย
โอ้โหเฮ้ยนี่กูหาเต็มนี่กูหาหมดแล้วเนี่ย ใครไม่เดาถูกวะไอ้เหี้ย
ไอ้เวเดอร์ อือ
มึงวิ่งผ่านหน้ากูใครไปเดี๋ยวกูคลิปเนี่ยเดี๋ยวกูเอาแชร์ลงให้ดูเลยกูเดี๋ยวกูบอกให้ กูยืนอยู่กับที่โคตรนานกูเห็นมึงวิ่งผ่านหน้ากูไปตั้งหลายรอบ โคตรสะใจอ่ะมึงรู้ว่ากูอยู่ไหน
ต้องไล่ไปฆ่าต้องไล่ไปตบต้องไล่ไปตบต้องรีบไปตบ
แล้วแล้วคนตี ไอคนตีกูแม่งก็เสือกเดาถูกไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลยสัส อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปต่อ อี พี สองกันนะคะ